พี่เลี้ยงดูน้องเขาคนเดียวหรือเปล่าครับ
อ่า ครับผม คนเดียว แล้วก็มีญาติพี่น้องด้วย มีย่าผม อะไรอย่างเงี้ย ช่วย ๆ ดูแล ก็ถามว่าผมคนเดียวไหม ก็มีญาติ ๆ ช่วยดูแล แต่หลัก ๆ คือผมเนี่ยครับ
แล้วแม่ของน้องไปไหนอะครับพี่
ก็เลิกรากันไปครับ ก็เขาก็มีครอบครัวใหม่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อ่าคุณพ่อคิดว่าคุณพ่อให้ความอบอุ่นน้องเพียงพอไหมครับ
ก็ไม่อะครับ
อืม
ไม่ ถือว่ายังไม่ ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับผมอะ
แล้วถ้าน้องกลับมาอยู่กับคุณพ่ออีกทีนี่คุณพ่อจะแก้ไขอะไรบ้างครับ
ก็จะต้องปรับทัศนคติด้วยกัน สอง คน อย่างเงี้ย ให้ความอบอุ่นเขา แล้วก็ปรับปรุงเรื่องวาจาผมที่พูดไป ด หรือการด่า การใช้วาจาที่ไม่สมควรกับเขา ที่ไม่ดี น่าจะแค่เนี้ยครับปัญหาหลัก
อยากฝากอะไรบอกน้องเขาไหมครับถ้าน้องเขาดูอยู่ครับ
ก็จะบอกว่า แป้ง กลับบ้านเถอะลูก แล้วก็สิ่งใดที่พ่อผิดไป ที่พ่อเคยใช้วาจาอะไรเนี่ยที่ไม่ดี จะมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลที่ใช้วาจาที่ไม่ดีอะไรก็ตาม สิ่งนั้นที่พ่อพูดไปคือพ่อยังรักลูกเสมอ แล้วพ่อก็ไม่เคยคิดจะทำร้ายลูกแม้แต่นิดหนึ่ง ยังไงก็ขอให้ลูกเข้าใจตรงนี้แล้วกัน ถ้ากลับมาครั้งนี้พ่อก็จะไม่ คงจะไม่ใช้วาจาแบบนี้อีกต่อไปแล้ว พ่อสัญญาครับ